สวัสดีครับ กระผมนายกรันสะทองล้อมนะครับครูสอนนาฏศิลป์ไทยโขน วันนี้นะครับก็มาในช่วง องค์ความรู้ที่ 5 นะครับ เป็นการ EP 2 นะครับ เสนายักษ์นะครับ ในตอนยกรบนะครับ ว่ามีกระบวนท่าอย่างไรบ้างนะครับ ตั้งแต่ประทะทัพออกมานะครับ การลบจับหนึ่งของตัวลิงนะครับ แล้วก็เข้ามานั่งนะครับ มีท่าทางกิริยาบถอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ การตีบทของตัวยักษ์นะครับ แตกต่างจากตัวลิงอย่างไรนะครับ ก็จะมาอยู่ใน EP นี้นะครับ เป็น EP ที่ 2 ของตัวยักษ์นะครับ EP แรกที่ครูสอนไปก็คือเป็นแม่ท่าเนาะ ภาษาท่านะครับ แบบฉบับย่อแบบฉบับเข้าใจง่ายๆนะครับ นำไปใช้ได้นะครับ ในการ แสดง โขนเรื่องรามเกียรติ์ในชุดยกรบหรือในตอนยกรบนะครับ นะครับ ก็จะมาเริ่มนะครับ เข้าสู่ กิริยาบถท่าทางต่างๆของเสนายักษ์นะครับ พร้อมแล้วนะครับ เริ่มเลยครับ เสนายักษ์ก็จะมีกระบองนะครับ ที่ครูเคยบอกไป EP 1นะครับ ในองค์ความรู้ที่ 4 นะครับ ก็จะมีกระบองจับกระบองนะครับ ทีนี้เราจะมาดูการเต้นของเสนายักษ์นะครับ ว่า เต้นยังไงทำมือยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ช่วงที่ลิง EP 2 ของลิงนะครับ ก็จะหันหน้านะครับ อยู่ฝั่งขวา ส่วนยักษ์อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะหันหลังก่อนนะครับ ตอนแรกเลยนะครับ ไขว้มือแบบนี้นะครับ ยกเท้า ซ้ายนะครับ วงยังไงเอ่ยครับนักเรียน วงยักษ์นะ กำศอกเงยหน้าขึ้นดันหลังนะครับ เต้นไป อันนี้แขนตึงนะครับ แขนตึงหน้ามองทางนี้นะครับ อันนี้ครูมองโทรศัพท์นะครูตกเลน จริงๆหน้าต้องมองทางนี้นะครับพอกลับหน้าก็อยู่ ทางนี้นะครับ มองคู่ต่อสู้เราตลอดเวลา นะครับ เริ่มใหม่นะ เต้นมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงตรงกลางเวที นะครับ กลางเวทีพอกลางเวทีเสร็จปุ๊บ ยักษ์หันหลัง นะครับ กระทืบ เก็บ เก็บอย่างนี้นะครับ วาง ซ้ายยกขวา ยืดกระทบ เหลี่ยมหน้าอัดนะหน้ามองนี่ปึ๊บขยับ ต่อไปถอย เอาพระขัน แบบนี้ นะครับ ขันแบบนี้นะ ถอยเท้าขวายกซ้ายยืดกระทบ นั่งลงนะครับ ไหว้ นะครับ ไหว้ ได้ไหมครับ ต่อไปการกลับตัวดูนะครับ การกลับตัว นะครับลิงกลับตัวส่วนยักษ์เปลี่ยนแค่เข่า โดยที่เราตั้งเข่าซ้ายไว้ ครับเอาเข่าลงมาปุ๊บ ตั้ง เห็นไหมครับตะกี้นี้ที่ครูเคยสอนลิงไปลิงเขาจะหันหลัง ยักษ์จะหันหน้า นะครับ ขึ้นมาเลย นะครับตั้ง ขยับนะครับ ทีนี้ ไอตอนที่ขึ้นนะครับที่ครูสอนของตัวลิงไปนะครับเป็นที่พระรามสั่งหนุมานหนุมานสั่งเสนาอันนี้เช่นกัน ทศกัณฐ์สั่งปาวนาศูนย์ปาวนาศูนย์สั่งเสนายักษ์ทีนี้เราเป็นเสนายักษ์นะครับดูนะ ทศกัณฐ์สั่งปาวนาศูนย์นะครับปาวนาศูนย์สั่งเสนายักษ์ พอเรานั่งไปแบบนี้นะครับ เราก็ขยับไป นะขยับชี้บ้าง ชี้ โกรธมึงมึงมึง มึงตายมึงตายแบบนี้นะครับ ตั้งเข่าแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ ครับมาต่อกัน นะ ดูใหม่นะครับ เต้นออกมาแล้วนะครับ สมมุติ นั่งนะครับ นั่ง นะครับขยับ ขยับนะขยับ นะครับมีอีกแบบหนึ่งนะครับ กับตัวอย่างนี้ เนื้อ อย่างนี้นะครับ เปลี่ยนเข่า จับตั้งนะครับ วาง นั่งอย่างนี้นะครับ พอทศกัณฐ์สั่งนะทศกัณฐ์สั่งปาวนาสูรมโหธร สองตัวนี้สั่งเรานะครับเราไหว้ นะครับ เรียกเฮ้ย พวกเราไปฆ่ามันให้ตายไหว้ นะครับ นี่นะครับ ถ้าในลบนะครับวาดขึ้นมาเลย แบบนี้ นะครับ ไม่ต้องอย่างนี้นะ แบบนี้พอเสร็จแล้ว ตั้งเข่า ครับตั้งเข่าขึ้น1 2ขาตึง3นะครับ เก็บ เจอกัน เดี๋ยวครูหันหน้าให้ดูก่อนเก็บหน้าอับ นะ เก็บนะครับ ไปแถว นะ เสร็จปั๊บ เก็บไปแถวปุ๊บตั้งเหลี่ยม ตั้งเหลี่ยมนะ พอตั้งเหลี่ยมเสร็จปุ๊บ ยักษ์ท้ารบ ยักษ์ท้ารบลิง นะครับ ยักษ์ท้ารบลิง ยักษ์ท้ารบลิงนะครับ ตัวเราจะฆ่าเจ้าให้ตาย ไม่กลัว ไม่กลัว นะครับโกรธนะครับแล้วก็ขยับ นะ เอาใหม่ ตัวเราเรียกก่อนตัวเราจะฆ่าเจ้าให้ตาย นะครับ พอลิงเขาลบท้าเราเราบอกไม่กลัวไม่กลัวนะครับ โกรธ ขยับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูท่านะครับตั้งแต่ท่าแรก มาเริ่มท่าลบ นะครับ พอเราเก็บมาแล้วหน้าอับ นะครับ นี่นะเปลี่ยนมือ เรียก ซ้ายวางยกขวายืดกระทบ หนึ่งเรียกนะ เรียก ตัวกู ตัวกูจีบ จีบเข้าอก นะครับตัวกู หันหน้าก่อนนะครับเรียก จีบ ตั้ง เรียก ตัว กู นะครับ จะ ฆ่า มึง ให้ ตาย อีกหนึ่งรอบ หนึ่งรอบนะเรียก จีบมือขวาเรียกมือขวา เรียก เปลี่ยนพระขันตัว กูเปลี่ยนกระบองพูดผิด เปลี่ยนกระบองนะครับเปลี่ยนกระบอง ตัวกู จะ ฆ่า มึง นะครับ นึกออกไหม มึง ให้ตาย ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำขาพร้อมกับท่านะครับ มาครับภาษาท่า ออกท่าด้วยนะ ดูนะครับ ตบมือ เอากระบองตบมือตัวเอง ซ้ายวางยกขวายืดกระทบ เรียก หัน ตัว กู ยกเท้าขวาวางซ้ายจะ ฆ่า ครับ มึง ให้ตาย ใหม่ ใหม่นะครับอีกรอบหนึ่งนะ เรียก ซ้ายวางยกขวา ยืดกระทบ เก้าตัว กู จะ ฆ่า มึง ให้ ตายขยับ ขยับ พอได้ไหมครับ อีกรอบหนึ่ง นะ อีกรอบหนึ่งนะ อีกรอบหนึ่งนะครับ ไป เก็บมาแล้วนะวางนะ เรียก ยืดกระทบ เรียก ตัว กู จะ ฆ่า มึง ให้ ตายขยับ พอขยับเสร็จนะครับ พอขยับเสร็จแล้วเข้าลบนะครับ ลบนะครับ ลบเหมือนตัวลิงยักษ์หันหลังก่อนนะครับ ยักษ์หันหลังก่อนนะพอขยับ ท่านี้แล้วใช่ไหม กระทืบ ปึ้ง มือเก็บตรงนี้เห็นไหมเอ่ย แบบนี้นะครับใส่เท้าไป นะใส่เท้าไปอันหันหน้าให้ดูก่อน นะ ใส่เท้าไปอย่างนี้ นะครับ วางขวายกซ้ายยืดกระทบ ปัด เห็นไหมครับที่ครูบอกไปลิงเขาจะกัน ลิงเขาจะกันนะครับ ปัดลิงเขาจะกันอย่างนี้ ช่วงแรกครับเก็บ วางขวายกซ้ายยืดกระทบ ฟาดหนึ่ง นะครับ เลาะ เลาะ ยืดกระทบ ปัด สอง ได้ไหมครับ นี่ครูหันหลังให้ดู นะแบบเล่นนะทำแบบเล่น ขยับไว้ ขยับไว้ไป เก็บ ขวายกซ้ายยืดกระทบ ปัดหนึ่ง เลาะเลาะ ยืดกระทบ สอง นะครับ ก้าวเท้าขวา ยกซ้ายจิบคว่ำ หักกระบองลงนะครับ ยกซ้ายยืดกระทบ จับอย่างนี้หน้าอกนะหน้าอกยืด ยุบ นะครับ คว่ำกระบองลง นะครับคว่ำกระบองลงนี้นะ เอาเท้าขวาไปเหยียบขาลิง เหยียบขาลิงนะครับ โน้มตัวไปข้างหน้ายืดยุบ ขาลงตั้งกระบองขึ้น นะครับ อันนี้ลิงเหยียบยักษ์นะฮะ ยืด ยุบ ถอย ถอยนะ ยกซ้ายเหมือนเดิมยืดกระทบ เลาะมา ยืดกระทบ เก็บ ตั้งมือเก็บ ตั้ง ขยับ นั่งเหมือนเดิม ยืดกระทบ ไหว้ พร้อมกันนะครับลิงกับยักษ์ แบบนี้นะครับ เดี๋ยว ตั้งแต่นั่งนะครับนั่ง ขึ้น เดี๋ยวมาเข้า นะครับทำให้ดูหนึ่งรอบนะครับมา ตั้งแต่นั่งก่อนนะนั่ง ทศกัณฐ์สั่งนะครับ สั่งเปาเปาสั่งเราเราพนมมือเรียกเราแล้วนะครับถ้าเรียกถึงจะพนมมือนะ ปึ๊บขึ้นไหว้ นะครับ ปึ๊บ ปั๊บ ยืน ยืน เก็บมาขยับ ขยับนะ ขยับแล้วนะครับ ขยับเก็บนะ เก็บปึ๊บเท้าลบ ยก ตั้งยืดกระทบ เอ้ย ตัวกู นะครับ จะ ฆ่า มึง ให้ ตายขยับ ขยับแล้วนะกระทืบ ปึ้ง เก็บไว้ วางซ้ายยกวางขวายกซ้ายยืดกระทบ ตัด หนึ่ง เลาะเลาะขึ้นมา ยกเท้าขวาติดยืดกระทบ สอง ขวา ลงหลังยกซ้ายจิบคว่ำ ยืดกระทบ ตั้งมือไว้ ยืด ยุบก้าวเท้าขวา กระบองลง หนักน้ำหนักวางเท้าซ้ายนะยืด ยุบ ขยับเท้าขวา แล้วเหยียบเท้าซ้าย นะครับเหยียบเท้าซ้ายนะ นักเรียนดูวางซ้าย นะครับหนักซ้ายนะ คล้องกระบองลงต่อไปก้าว เหยียบลิง นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ผิดหรือเปล่า นะ ปึ๊บก้าว ขวายกซ้ายยืดกระทบ เลาะเลาะ ขึ้น ขวายืดกระทบ จีบ ยืดกระทบ ยืด ยุบเหยียบลิงอันนี้เหยียบลิงขอโทษนะเหยียบลิงก่อนนะ เท้าขวาเหยียบลิงยืดยุบ ก้าวลงมา ลิงเหยียบยักษ์นะครับอันนี้ถูกต้องนะ ยืดยุบ ถอนขวายกซ้าย นะครับถอนขวายกซ้ายยืดกระทบ ขึ้น นะครับ ขึ้นยืดกระทบ ยืดยุบขยับเก็บ นะครับขยับเก็บพอถึงที่ปั๊บ ตั้งเหลี่ยมขยับ ถอยขวายกซ้าย ยืดกระทบ ไหว้พร้อมกัน เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวทำตั้งแต่แรกนะทำตั้งแต่แรกตั้งแต่ประทับ นะครับ มาครับตั้งแต่แรกนะ ตั้งแต่แรก เต้นออกมาเจอลิงตรงกลางประทับ ประทับเสร็จปุ๊บไงต่อครับ ขยับเนื้อนั่ง นะครับไหว้ หัวหน้าเรา ไหว้ขยับโกดพอ พระทศกัณฐ์สั่งเป่า นะครับเราก็ยังขยับอยู่ พอเป่าเริ่มลุกขึ้นสั่งเราเรียกเราไหว้ ไหว้เสร็จปั๊บ เราก็ทำบท ขยับสั่ง เรียกเสนาลิงเฮ้ยตัวกูจะฆ่ามึงให้ตายไม่กลัว ไม่กลัวนะครับแล้วก็อะไร ขยับ ตั้งเหลี่ยมหน้าอัด นะ เหลี่ยมหน้าอัดปุ๊บ เข้า เข้าหน้าชนกันนะครับ ตีตีจับหนึ่ง จับหนึ่งนะครับ เสร็จปุ๊บยักษ์เหยียบลิงลิงเหยียบยักษ์นะ ยักษ์เหยียบลิง ลิงเหยียบยักษ์พอเสร็จแล้วไงต่อ แล้วก็ตีหนึ่งฟาดสองนะครับ ขยับ ขยับปุ๊บถอยหลังลงนั่งไหว้ ไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวมาต่ออันนี้ดูแบบฉบับเต็มนะครับเริ่ม เต้นก่อนนะ เต้นก่อนนะยกไว้ ตั้ง เต้นมาถึงตรงกลางออกจากข้างเวทีมา ต่อไป กระทืบขวา เก็บ เก็บนี่ตั้งแต่แรกนะ ซ้ายวางยกขวา ยืดกระทบ ขยับ ปึ๊บตั้ง ถอนขวายกซ้ายยืดกระทบ ไหว้ นะครับ ขยับ อันนี้ตีบทของตัวยักษ์แต่ละตัวตีบทไม่ต้องเหมือนกันนะตรงนี้นะ มองได้ นะพอเสร็จปั๊บทศกัณฐ์สั่งเป่า เป่าโห ขึ้นเรียกเราเตรียมตัวพนมมือ ไหว้ ฆ่ามันให้ตาย เสร็จปั๊บ ตั้งเข่าขวายืน 1 2 3เก็บ นี่แปรแถว นะครับขยับไว้ ตบ ยักษ์ท้าลิงก่อนนะครับท้ารบก่อนนะ วางซ้ายยกขวายืดกระทบ เฮ้ย ถอย ยกยืดกระทบตัวเรา จะ ฆ่า มัน ให้ตายขยับ พอลิงท้า บ้างเรียก เรียก เรามอง ไม่กลัว ไม่ กลัว ครับ ขยับ ขยับมาเก็บ นะอาจนะ ซ้ายยกขวายืดกระทบ เลาะเลาะ ยืดกระทบ ก้าว นั่ง ยืดยุบ ไปกระทืบด้วยนะทีนี้ ตั้งปุ๊บกระทืบ ปึ้ง เก็บมา ขวายกซ้ายยืดกระทบ ฟาดหนึ่ง เลาะเลาะ ขวาติด ยืดกระทบ ตีฟาดสอง จีบ ยืดกระทบ จับพระขันลิง ลิงจับกระบองยักษ์ยืด ยุบ พลิกกระบอง เหยียบลิง ยืดยุบ ตั้งมาตั้งมือ ลิงเหยียบยักษ์ยืด ยุบ ถอยขวายกซ้าย ยืดกระทบ ฟาด ต่อไปล้อล้อยกขวาติด ยืดกระทบ ปั๊บเก็บ เก็บ ตั้ง ถอยขวา ยกซ้ายยืดกระทบ ว่าย ขยับ เวลา พระขึ้นรอยใหญ่นะครับขึ้นรอยใหญ่ ลิงเขา จะเงื้อแล้วก็ขยับท่าเงื้อเหมือนกัน ขยับท่านี้นะ สมมติเงื้อ ให้เห็นไหม นี่ ตั้งกระบองขึ้นนะ มาชี้ ถ้ายักษ์เราโดนเหยียบเจ้านายเราโดนเหยียบทำไง ชี้โกรธ โกรธ แต่ถ้ายักษ์เหยียบศอกพระราม ทำไงครับ ยิ้ม ยิ้ม ตายอย่างนี้ก็ได้นะ ตายให้รู้ว่ามึงตายอย่างนี้ขยับ นะครับ ขยับแบบนี้นะ พอเสร็จปั๊บพระรามแพ้เอ้ยทศกัณฐ์แพ้นะครับ พอเขาตีที่หู บอกว่าทศกัณฐ์เศร้าท่านี้แพ้เจ็บตูด เราเสียบกระบองเลย ปึ๊บ ตั้ง รอเลย ทศกัณฐ์ สั่งปั๊บไหว้ ชักกระบอง พลิก ขึ้น หัน บิด แบบนี้นะ ไป เก็บ เข้า ได้ไหมครับเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง ตอน เสร็จแล้วนะตอนทศกัณฐ์แพ้ นั่งลง ทศกัณฐ์แพ้นะ ปึ๊บ สอดเลย เก็บกระบองเลย ไหว้ ปึ๊บ ชักกระบอง ครับ พลิกมามือไปแบบนี้ มือวางหน้าตักนี้นะครับขึ้น1 2 3หัน เห็นไหม ยก 9ยืดทบเก็บ เข้าเลย นะครับกลับกลายเป็นว่า ตอนมาเต้นออกมาตอนแพ้นะครับรีบเลย ซอยเท้าเก็บเข้า เป็นแบบนี้นะครับ EP ที่ 2 กระบวนท่ายังยกลบของตัวยักษ์นะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ ก็ เสร็จนะครับไป 1 ต่อไป องค์ความรู้ที่ 6 นะครับก็ พระรามนะครับพระรามพระลักษณ์ เรามาเรียนรู้กระบวนนาฏยศัพท์แม่ท่าของ พระรามตัวพระนะครับเอาตัวพระก่อนนะครับ ว่ามีท่าอะไรบ้างนะครับทำยังไงบ้างนะครับ EP นี้ EP ที่ 2 ของตัวยักษ์นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็ขอให้นักเรียนไป ฝึกซ้อมนะครับ ไม่เข้าใจก็กลับไปดูทวนท่าต่างๆนะครับ นะแต่ที่สำคัญเลยคือ อะไรครับ การเต้นเสานะครับการเต้นเสาในตัวยักษ์เนี่ยสำคัญมากๆการเต้นเสาการเก็บนะครับ การเก็บ นะ แล้วก็ เห็นไหมครับเวลาที่ครูพูดบ่อยๆมีท่าอะไรเอ่ยนักเรียนทราบไหม ท่ายืดกระทบนะครับยักษ์เนี่ยสำคัญ คือมันแสดงให้ถึงความแข็งแรงนะครับการยืดกระทบของตัวยักษ์นะEP นี้ก็ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ กระบวนท่าในตอนยกรบของตัวยักษ์ EP ที่2นะครับแล้วเดี๋ยว ครั้งหน้าองค์ความรู้ที่6นะครับมาเข้าสู่ EP 1นะครับนาฏยศัพท์แม่ท่า เยียท่าทางของตัวพระนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ